Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ เดี๋ยวขอวิวัฒน์แมวตัวนี้ก่อนนะ วิวัฒน์ไปเรื่อยๆครับ แต่แดปุ้ง ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมเลย อ่ะ วันนี้มีด่านใหม่มาทุกคน นี่ครับ คาบาเล่ คาบาเล่แคสอาวาเคน มันคืออะไรอะดอมแมว ดอมแมวคาบาเล่เหรอ Let's go Let's go อะตัวนี้ คือผมไม่รู้อะว่าข้างในมันมีแมวอะไรบ้าง เอ้ยมันมีมอนอะไรบ้างก็เดี๋ยว เอาแมวธรรมดาเซตนี้ไปก่อนละกันนะครับ น่าจะพอสู้ได้แหละ ไป Let's go เฮ้ยเดี๋ยว เราป้อมแมวอันนี้มาเนี่ยนะ มันมันคงไม่มีซอมบี้อะ เอาบาสศักดิ์สิทธิ์มาใช้เฉยเลย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน โอ้โห เฮ้ย เหมือนเคยเจอช่วงต้นเกมครับ ไอแมวตัวเนี้ย เป็นธาตุอะไรอะ เอา <laughs> แต่ว่าโจมตีป้อมก่อน แมวคาบาเล่จริงด้วยทุกคนนี่ ตัวแบบไหนวะเนี่ย เอามีด่านเดียวเหรอ นึกว่ามีหลายด่านนะครับ คาบาเล่แคสวาเคน ปลดล็อกร่างจริงใช่ไหม นี่ไง อ่ะ งั้นลุยครับ เชสเซนโด ผมว่ามันต้องใช้แมวที่เคลื่อนที่เร็วอะ ถ้าเคลื่อนที่ช้าไม่น่าจะโจมตีได้ อืม ตองยองธาตุขาวไหม มันเป็นธาตุขาวหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลย เชสเซนโด ไปลุย <laughs> ลืมเปลี่ยนในนี่อีกแล้ว ป้อมปืน มันน่าจะมีอีกด่านหนึ่งมั้งเนี่ย ผมเดานะ ปุ๊บโห เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันโจมตีเหมือนไอ้นั่นเลยอะฟิลิปเตอร์อะ แต่อันนั้นตุ้มเดียวตายเลย เหมือนอันนี้เลย อื้อหือ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำไมผมถึงเอาแมวเคลื่อนที่เร็วมานะครับ ตูมเดียวหายเลยอะ ปล่อยตองยองมาไวไปปะเนี่ยตองยองจะหายเลยไหมตูมเดียว ตองยองยังอยู่ครับโอเค ยังทนได้อยู่นะถือว่าถึกพอสมควร เดี๋ยวรอให้มันตูมอีกทีหนึ่งเราค่อยปล่อยแมวตัวอื่นดีกว่า เฮ้ยอย่างนี้แคสลี่แล้วก็อิซานากิจะถึงก่อนที่จะโดนตูมไหมเนี่ย ตูมเดียวหายเลยอะ แมวธรรมดานี่คือเกลี้ยงครับ ปล่อยผีด้วย ปิ้ว อ่าโอเคเดี๋ยวต้องเปลี่ยนก่อน เอาแมวที่เคลื่อนที่เร็วดีกว่านะครับ เอาชะลอไหม อืม เอาปืนอันนี้ดีกว่านะ บาย อย่ามาแย้มกับฉัน คือมันก็ต้องมีแมวคาบาเร่ตัวนั้นอยู่แล้วอันนี้แต่มันจะมีตัวอื่นมาด้วยหรือเปล่า ปุ๊บ ยิงทีเกือบสุดจอ มันต้องปล่อยเป็นจังหวะแล้วทุกคนแบบนี้ครับ เอ้ยมันเคลื่อนที่ได้ด้วยนะ เห็นปะป้อมมันเคลื่อนที่ได้ด้วย อือหือโอ้คู่นี้โอ้คุงก็ปิวครับ นี่โดนชะลอไปหน่อย ต้องอัพเลเวลให้สูงกว่านี้นะจะได้ชะลอนานขึ้นผมเพิ่งอยู่เลเวลสามเลเวลสี่เองมั้งใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะโอ้โหตูมเดียว คือเหมือนแบบโดนโจมตีตูมเดียวก็คือโดน reset แมวเลยอะ ต้องจัดทัพใหม่แบบเนี้ยนี่เนี่ย เจอผีผลักขัดจังหวะไปนิดนึง ไปลุย แต่เหรียญเหรียญเงินนี่คือแบบฟูมากเลยนะ เงินขึ้นรัวๆครับ ปิ้ง อุ้ยต้องยองตุมเดียวตายเหรอ ทำไมช่วงนี้เจอแต่เจอแต่แบบบอสโจมตีแรงๆ เฮ้ยแต่บางทีอะ ผมว่าระยะการโจมตีมันมีขอบเขตอยู่นะ เห็นป่ะเพราะว่าเมื่อกี้ถ้า แซมบ้าโดนโจมตีตรงๆไปน่าจะตายครับแต่ว่าเมื่อกี้มีบางส่วนรอดนะ แสดงว่าการโจมตีอาจจะไม่ได้ไกลมากเห็นป่ะน่ะ มีรอดอยู่นะ น่าจะครึ่งระยะทางแต่ว่า เอฟเฟกต์มันดูแบบเวอร์ดี เต็มจอแบบนี้ อือหือ เห็นปะมันแค่ครึ่งทางครับมันไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับพวก เอ่อโจมตีไกลๆอย่าง ฟิลิปเปอร์แบบเนี้ย เอ้ยฟิลิปบัตเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ อืม มีสาวน้อย หมวกแดงมีนาอะไรอย่างนั้นน่ะ มีนาก็โจมตีไกลมาก ไม่ได้เอาตัวโจมตีธาตุดำมาด้วยทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ โอเคพอมันระเบิดแล้วเราก็ค่อยส่งแมวไปครับ ต้องรีบเคลียร์มอน อย่าเพิ่งเดิน แคทลี่อือหือเป็นไงล่ะ เดินไปก็ตายดิโดน จริงๆแคสลี่อย่ายืนอยู่กับที่ก็ได้นะ ไม่ต้องเดินไปใกล้ขนาดนั้นก็ได้นะ อิซานากิทนได้ครับ แต่จะทนได้นานแค่ไหนกันนั่นเอง แล้วกว่าจะเดินไปถึง โดนตูมอีกทีนึงจบ กลับบ้านเกิด อืมนั่นไงเรียบร้อยเห็นไหม สองตูมตายเลย แค่แค้นตบไหมอืมตบทันอยู่โอเค ตูม คือต้อง คือต้องมานั่งเซตกองทัพใหม่อะเพราะว่าโดน damage ทีนึงก็คือแมวหายทั้งแถบเลยครับ ตูมเห็นไหม ต้องเอาแมวเคลื่อนที่เร็วอะ เมื่อไหร่มันจะตุยเนี่ย อือหือตูมเดียว คือไอ แมวคาบาเร่ตัวเนี้ยมันครอบคลุมอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรครอบทับป้อมแมวของฝั่งตรงข้ามอะ ถ้าเราจะตีป้อมฝั่งตรงข้ามก็คือต้องจัดการไอแมวคาบาเร่ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะ อือหือ เฮ้ยเมื่อไหร่จะตุย คือจังหวะการปล่อยแมวรถไฟผมนี่คือพลาดหลายรอบมากเลยนะ ปล่อยยังไม่ทันจะชนเลยก็คือแบบโดนระเบิดตุ้มหายไปแล้วเรียบร้อย อือหือ เออนี่ต้องชนแบบนี้ คือมันตูมเดียวแมวเราหายทั้งแถบอะครับ แล้วถึงแม้ว่าจะรอดตูมแรกไปได้ก็ตูมที่สองก็เรียบร้อยอยู่ดีอะ ดูดิ คุณนิโอคุงนี่คือแบบตุยเรียบร้อย เอ้า จะ จะตุยก็ตุยแบบนี้เลยเหรอ โอเค แบบนี้น่าจะชนะแล้วนะทุกคนนะ น่าจะ drop ร่างจริงของแมวคาบาเล่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารูปร่างน้องจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมอัพ วิวัฒน์เป็นร่างจริงไปเลยแล้วกันนะ นี่ไงร่างจริงแมวครับ เฮ้ยแมวพิเศษเหรอ ไป ไปดูกันดีกว่าก่อนจบคลิปครับ ด่านใหม่นะ ใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเพิ่งเพิ่งได้เล่น <laughs> อยู่ไหนอ่ะ นี่แมวคาบาเล่ วิวัฒน์ร่างสิบใช่ไหม เป็นแมวเมกะ ยี่สิบก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งใช่ไหม อ่า วิวัฒน์ไปเลย ตึง ก็คือเป็นแมวที่มีสี วิจิตรดุจดังเทพ อือหือ เก่งกระธาตุอะไรบ้างขอดูหน่อยสิ นี่ ไม่เก่งกับธาตุอะไรเลยเหรอ แต่โจมเอ่อโจมตีพื้นที่นะ แต่กว่าจะชาร์จแล้วก็ยิงก็คืออาจจะโดนตุยก่อนได้ <laughs> อ่ะโอเคทุกคนนั่นคลิปนี้ก็เอาไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะในวันถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมอย่าเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย